ตอนที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด การกลับมา โลกอันกว้างใหญ่ถูกบิดเบือนและมีโลกใหม่เกิดขึ้น ในโลกใหม่นี้ นกส่งเสียงร้องและกลิ่นดอกไม้ มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่สร้างจากน้ำแข็ง ซึ่งส่องแสงแวววาวอย่างมาก ภายใต้แสงไฟ สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ทำจากน้ำแข็งนี้ พ่นหมอกออกมาอย่างไม่สิ้นสุด ซึ่งปกคลุมโลกทั้ง สามพัน โลก แต่ไม่สามารถแตะต้องผู้ฝึกฝนคนใดได้เลย มันคือสิ่งมีชีวิตระดับต่ำ ผู้ส่งสารฝันร้ายแห่งน้ำแข็ง ผู้ฝึกฝนอยู่ที่ไหน พวกเขาอยู่ที่ไหนกัน ผู้ส่งสารแห่งฝันร้ายแห่งน้ำแข็ง รู้สึกวิตกกังวลมาก เขาเก่งเรื่องน้ำแข็ง และวิธีการคล้ายวิญญาณบางอย่าง แต่คราวนี้ผู้ฝึกฝนซ่อนตัวอยู่ไกลๆ และห่อหุ้มมันด้วยรูปแบบที่น่าสะพรึงกลัว สามพัน โลกสวรรค์ และโลกจิตสังหาร มีเสียงเย็นยะเยือกดังขึ้น ในโลกแห่งนี้ แสงดาบนับพันล้านปรากฏขึ้นในทันที และแสงดาบจำนวนนับไม่ถ้วนดูเหมือนว่าจะเป็นฟันเฟือง ทำให้การจัดรูปแบบทั้งหมด มีความร่วมมือกับความลึกลับ และพลังของมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พุ่งสูงขึ้นถึงจุดที่ชีวิตระดับต่ำ ผู้ส่งสารฝันร้ายแห่งน้ำแข็ง สิ้นหวัง ไม่ ผู้ส่งสารแห่งฝันร้าย น้ำแข็งมองไปที่ลำแสงดาบที่โอบล้อม เขาด้วยความสิ้นหวัง และในที่สุดก็ฉีกร่างของมันออกและแยกแกนกลางออกจากกัน เมื่อเผชิญกับอำนาจที่เด็ดขาดมันไม่มีทางทำอะไรได้เลย ร่างที่พังทลายของมันก็ล้มลองอ ตี้ชิงปรากฏตัวในตอนนี้เท่านั้น และโบกมือเพื่อเก็บศพขนาดใหญ่ แม้ว่าแสงดาบจะตัดผ่านร่างศพได้ แต่ความสูญเสียของศพนั้นน้อยมาก และยังสามารถขายได้ในราคาที่สูง สุดยอด หลัวเฟิงปรากฏตัวขึ้นข้างๆ และกล่าวชื่นชม ท่านตี้ชิงท่านตรงไปตรงมามากกว่าข้าอีกนะเนี่ย และรูปแบบการสังหาร สามพัน รูปแบบนี้ ช่างลึกลับกว่ามากเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนแล้ว ขณะที่พวกเขากำลังต่อสู้กันในทวีปต้นกำเนิด ตี้ชิงก็ใช้การจัดรูปแบบการสังหาร สามพัน ครั้งเช่นกัน แต่ในเวลานั้นยังไม่ลึกลับเช่นนี้ ข้านำแผนที่แอเรีย สมบัติลับมาด้วย แผนที่แอเรียนี้ข้าซื้อด้วยราคา ห้า ล้านคริสตัลหุนหยวน มันเป็นแผนที่แอเรียระดับครึ่ง คริสตัลหุนหยวน ตี้ชิงยิ้ม ด้วยแผนที่แอเรียนี้ สามพัน หยวนมันมี สามพัน รูปแบบ การสังหารที่แข็งแกร่ง ข้าแค่บังเอิญยับยั้งผู้ส่งสารแห่งฝันร้ายน้ำแข็งนี้ได้ หลัวเฟิงพยักหน้า อย่างไรก็ตามตี้ชิงเป็นผู้รู้แจ้งที่เข้าสู่ขั้นกลางของจักรพรรดิเทพ อาณาจักรของเขาได้สะสมแผนที่การสร้างสมบัติลับที่ลึกล้ำและเหมาะสม พลังของเขาอยู่เหนือจริงๆ บูม ฟ้าร้องดังลั่นและลอยไปมา ร่างโคลนของโลกของหลัวเฟิงพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะพัวพัน แต่คราวนี้สายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวและใหญ่โตนี้ไม่ได้ต่อสู้กับหลัวเฟิงเลย แต่กลับหนีไปโดยข้ามขอบของโลกทั้ง สามพัน แห่งอย่างรุนแรง และหายลับไปในพริบตา เป็นความผิดของข้าเอง ตี้ชิงปรากฏตัวขึ้นข้างๆ และส่ายหัว ท่านหลัวเฟิง ท่านใช้เทคนิคลับของท่านเพื่อทำให้ เล่ลี่ ปรากฏตัวในรูปแบบที่แท้จริงข้าไม่สามารถสังหารมันได้ในครั้งเดียว เขารู้สึกตัวและรีบหลบหนีไปทันที เราทำดีที่สุดแล้ว หลัวเฟิงยังได้รับข้อมูลเชิงลึกมาอีกด้วย ท่าไม้ตายและเทคนิคดั้งเดิมถูกนำมาใช้ร่วมกันเพื่อเป็นระเบิดสายฟ้าที่ซ่อนอยู่ในเมฆให้หลุดออกจากร่างเดิม เผยให้เห็นสัตว์ร้ายตัวเล็ก เผ่าสายฟ้า แต่ความสามารถในการช่วยชีวิตของเลลี่ นั้นแข็งแกร่งมากอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าเธอจะมึนงงเล็กน้อย แต่เธอก็ยังสามารถกำจัดสิ่งมีชีวิตได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากต้านทานการโจมตีของรูปแบบพลังเต็มกำลังของตี้ชิง และสามารถหลบหนีจากรูปแบบ สามพัน โลกได้อย่างแข็งแกร่ง น่าเสียดายแม้ว่าไก่ฟ้าตัวนี้จะเป็นไก่ฟ้าระดับต่ำของช่วงเริ่มต้นของจักรพรรดิเทพก็ตาม แต่ปริศนาสายฟ้าที่มันบรรจุอยู่ก็พิเศษมาก และมีมูลค่าประมาณ สามล้านผลึกหุนหยวน แต่การจะสังหารมันนั้นช่างยากเกินไป จักรพรรดิชิงก็ไร้หนทางสู้เช่นกัน หลัวเฟิงพยักหน้า ชีวิตหุนหยวนระดับล่างนั้น เกิดมาเพื่อก้าวกระโดดออกจากกรง และมีความสามารถพิเศษมากมาย มีความสามารถพิเศษบางอย่างแม้แต่เมืองอย่าง อยู่หลาน ที่ได้รับการปกป้องร่วมกัน โดยทหารผ่านศึก และปรมาจารย์ห้องโถงจำนวนมาก ก็สามารถเข้าไปในเมืองนี้ได้อย่างเงียบๆ ดังนั้นในเมืองอยู่หลาน จึงมีนักฝึกฝนที่ถูกสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับล่างโจมตีอยู่เป็นครั้งคราว อย่างไรก็ตามการโจมตีและลอบสังหารเช่นนี้ชาวหุ่นหยวนระดับล่างไม่กล้าประมาทมาก เพราะการโจมตีและสังหารในเมืองอาจทำให้กลุ่มทหารผ่านศึกดำเนินการเมื่อใดก็ได้ หลัวเฟิงและตี้ชิงกำลังช่วยกันล่าสัตว์และความร่วมมือระหว่างทั้งสองก็ยอดเยี่ยมมากๆ ร่างโคลนของหลัวเฟิงใช้ มนเทียนจี และเทคนิคหลี่หยวน ซึ่งให้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม และสามารถเอาชนะสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน ระดับต่ำของจักรพรรดิเทพได้โดยทั่วไปในช่วงเริ่มต้น มันทำให้พวกเขามีโอกาสใช้ท่าสังหารสั้นมาก หลัวเฟิงต่อสู้ในระยะประชิด และกองกำลังสังหาร สามพัน นายของตี้ชิงก็ล้อมจับและสังหารไป รูปแบบการสังหาร สามพัน ครั้งแข็งแกร่งกว่าร่างโคลน สวรรค์ และปฐพีของหลัวเฟิงมากกว่าสิบเท่าเมื่อรวมกับการมายาโลก เหล่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับล่างที่ระดับจักรพรรดิเทพยุคแรกถูกล่าโดยหลัวเฟิงและคนอื่นๆทีละคอนอ เรือบินสีดำกำลังบินอย่างเงียบๆหลัวเฟิงเปิดตาแห่งความตายของเขาและสังเกตสภาพแวดล้อมอย่างระมัดระวัง ตี้ชิงก็ใช้วิธีการตรวจจับของเขาเช่นกัน ทั้งสองฝ่ายมีวิธีการตรวจจับที่แตกต่างกัน และแต่ละฝ่ายก็มีจุดแข็งของตัวเอง ในขณะนี้ไม่ไกลจากเรือบินสีดำ มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่รวมตัวเข้ากับความว่างเปล่า สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่โตนี้เปรียบเสมือนส่วนหนึ่งของความว่างเปล่า มีแขนขาที่ยาวเป็นหมื่นหมื่นแขนกำลังทอความว่างเปล่าเหมือนเครื่องทอผ้า ทำให้ความว่างเปล่าที่กว้างใหญ่ไพศาลไม่มีที่สิ้นสุดกลายเป็นตาข่าย ที่ทอเข้าด้วยกัน หลัวเฟิงและเรือบินสีดำได้บินเข้าไปติดในตาข่ายเข้าให้แล้ว ในขณะนี้หลัวเฟิงตี้ชิงและคนอื่นๆสำรวจบริเวณโดยรอบอย่างระมัดระวัง บัส เกิดอะไรขึ้น ตี้ชิงขมวดคิ้ว เกิดอะไรขึ้นน่ะ หลัวเฟิงยังคงไม่รู้ตัวการรับรู้พื้นที่ของเขาแย่กว่าตี้ชิงมาก ไปให้พ้น แม้ว่าตี้ชิงจะไม่แน่ใจมากนัก แต่เขารู้สึกได้ว่ามีสิ่งน่ากลัวที่ยิ่งใหญ่ในความว่างเปล่า วูบ เขาขับเรือบินสีดำทันทีด้วยความเร็วสูงสุด ขณะที่เรือบินสีดำพุ่งออกไปอย่างกระทันหัน ตาข่ายที่ถูกถักทอจากความว่างเปล่าในโลก ปรากฏขึ้นเป็นชั้นๆห่อหุ้มเข้าหาเรือบินสีดำ มันคือผู้ถักทอแห่งความว่างเปล่า ตี้ชิงและหลัวเฟิงจำมันได้และเห็นผู้ถักทอแห่งความว่างเปล่าพร้อมกับลมหายใจระเบิด ขนาดของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์และรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวทำให้พวกเขาอนุมานถึงความแข็งแกร่ง ผู้ถักทอแห่งความว่างเปล่าในช่วงท้ายของจักรพรรดิเทพ หนีเร็ว หลัวเฟิง และคนอื่นๆไม่ลังเลเมื่อเผชิญหน้ากับผู้ถักทอแห่งความว่างเปล่าเช่นนี้ ผู้ที่รู้ความจริงในขั้นกลางของจักรพรรดิเทพจะหลบหนีโดยไม่ลังเล และพวกเขาทั้งคู่ไม่อยากต่อสู้เลย ตี้ชิงเก็บเรือบินสีดำไป และเรือบินก็ไม่น่าจะมีประโยชน์ในตอนนี้ ร่างโคลนเวลาของหลัวเฟิงทำให้ตี้ชิงเข้าสู่เส้นเวลาในอนาคต ในไทม์ไลน์อนาคตร่างโคลนแห่งกาลเวลาทำให้ตี้ชิงต้องหลบหนี หลัวเฟิงและตี้ชิงได้หารือกันถึงวิธีหลบหนีต่างๆเป็นเวลานานเนื่องจากสมบัติที่หลัวเฟิงพกติดตัวมานั้นมีราคาค่อนข้างถูกและเขาเก่งในการต่อสู้ระยะประชิด ดังนั้นเขาจึงพยายามซ่อนตี้ชิงไว้หลังพระราชวังของหลัวเฟิง ท้ายที่สุดแล้ว สมบัติลับเรือบินสีดำวัตถุช่วยชีวิต และอื่นๆที่ตี้ชิงพกติดตัวไปด้วยนั้น รวมกันแล้วมีคริสตัลหุนหยวนมากถึงหลายสิบล้านชิ้น นอกจากนี้ของที่หลัวเฟิง และทีมของเขาปล้นมาในครั้งนี้ คือศพระดับต่ำของหุนหยวนจำนวนหกศพ และตี้ชิงก็เก็บมันไว้ เออ ในขณะที่เดินอยู่ในไทม์ไลน์อนาคต ร่างโคลนแห่งกาลเวลา และตี้ชิงก็สังเกตเห็นว่ามีเส้นไม้ว่างเปล่าจำนวนหนึ่งแทรกซึมเข้าไปในไทม์ไลน์อนาคตและห่อหุ้มมันเอาไว้ ผู้ถักทอแห่งความว่างเปล่านี้ไม่เพียงแต่ควบคุมความว่างเปล่า แต่ยังมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อเวลาด้วยหรือ หลัวเฟิงไม่มีทางเลือกอื่น ร่างโคลนเวลาของเขามีพรสวรรค์ของพลังขั้นสูงสุด สิ่งมีชีวิตสายเลือดหุนหยวน ดังนั้นเขาจึงสามารถเดินผ่านอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้ในเวลาเดียวกัน ผู้ที่สามารถไปถึงระดับที่สองของราชาเทพบนเต่าแห่งเวลาได้ ก็มีวิธีการที่คล้ายกัน สำหรับผู้ที่ไม่เข้าใจเส้นทางของกาลเวลา ความสามารถในการหลบหนีของหลัวเฟิงนั้นทรงพลังมาก แต่ชีวิตระดับต่ำในหุนหยวนก็ก้าวกระโดดออกมาจากกรงได้ในที่สุดเหมือนกัน เมื่อความแข็งแกร่งแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น พวกเขาก็สามารถควบคุมอิทธิพลของเวลา เหตุและผลได้ มนตราเทียนจีเทคนิคลี่หยวน มนเทียนจีเป็นท่าต้องห้ามในการก้าวไปสู่เส้นทางแห่งการเกิดและความตาย มันถูกร่างโคลนของเหตุและผลใช้ ซึ่งยังส่งผลต่อผู้ถักทอแห่งความว่างเปล่าด้วย ก่อนหน้าที่หลัวเฟิงจะเชี่ยวชาญเส้นทางที่สมบูรณ์แบบ จิตวิญญาณของเขาไปถึงระดับของจักรพรรดิเทพแล้ว แม้จะฝึกฝนในแดนแห่งความฝันมาเป็นเวลานาน จิตวิญญาณของเขาก็ยังเกินขีดจำกัดบนของทวีปต้นกำเนิด ต่อมาได้บรรลุหลักใหญ่สามประการ คือการดำเนินชีวิตการทำลายล้างการเกิด และความตายจิตสำนึก จิตวิญญาณได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนไปถึงขั้นสุดท้ายแห่งเทพจักรพรรดิโดยไม่รู้ตัว นี่คือผลที่ได้มาจากการตรัสรู้ แน่นอนว่าสำหรับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ เมื่ออาณาจักรมีการสะสมลึกลงไป จิตสำนึกทางจิตวิญญาณจะค่อยๆไปถึงขีดจำกัด ต้องการที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดอีกครั้งเหรอ นั่นต้องใช้จิตใจที่เข้มแข็ง และความตั้งใจที่แน่วแน่ถึงจะก้าวออกจากขีดจำกัดได้ จิตสำนึกทางจิตวิญญาณจะไปถึงระดับชีวิตที่เทียบได้กับหุ่นหยวนระดับสูง ความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณครั้งนี้ ถือว่ายากยิ่งกว่าความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณครั้งไหนๆในอดีต ฉะนั้น แม้ว่ามหาอำนาจโลกจำนวนหลายร้อยล้านแห่งจะมารวมตัวกัน และจิตใจของพวกเขาสามารถเข้าถึงระดับชีวิตในโลกแห่งแหล่งกำเนิดที่สูงได้ ก็ยังมีเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้น บูม พลังของมนเทียนจีอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และพลังของเทคนิครายการลี่หยวนอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ผู้ถักทอแห่งความว่างเปล่าไล่ตามช้าลงนิดหน่อย ฮะ ด้วยความช้า เช่นนี้ ร่างโคลนแห่งกาลเวลาของหลัวเฟิงก็พาตี้ชิงออกไปอย่างรวดเร็วในไทม์ไลน์อนาคต โดยเกินขอบเขตการล่าของผู้ถักทอแห่งความว่างเปล่า อย่างไรก็ตามผู้ถักทอแห่งความว่างเปล่า ไม่ได้มีอิทธิพลมากนักในแง่ของกาลเวลา ต่อไปข้าจะต้องหาทางหนีให้ได้ ตี้ชิงหลบหนีออกไปแล้ว หลัวเฟิงมองดูผู้ถักทอแห่งความว่างเปล่าที่สง่างามและใหญ่โต คำรามร่างโคลนโลกถูกแบ่งออกเป็นสามตน และร่างโคลนโลกแต่ละส่วนมีพลังงานสำรองมากกว่าร้อยเท่า และความแข็งแกร่งของเขาแข็งแกร่งพอที่จะสังหารได้ในทิศทางต่างๆได้ มายาโลกสวรรค์และโลกเชื่อมถึงกัน ถ้าสังหาร ร่างโคลนของโลกที่สูงตระหง่านทั้งสามนั้น กล้าหาญอย่างยิ่ง และกำลังจะตายเมื่อเผชิญหน้ากับผู้ถักทอแห่งความว่างเปล่า ภายในเรือบินสีดำ เป็นยังไงบ้าง ตี้ชิงหันไปมองหลัวเฟิง ผู้ถักทอแห่งความว่างเปล่ามีพลังมาก หลัวเฟิงส่ายหัวเบาๆ มีเพียงร่างโคลนของสวรรค์และโลกเท่านั้นที่หลบหนีในความโกลาหลนี้ได้ มีเฉพาะร่างโคลนเหตุและผลร่างโคลนโลกและร่างโคลนสกายไลท์ที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดจึงจะมีโอกาสให้ร่างโคลนแห่งสวรรค์และโลกหลบหนีออกมาได้ โคลนแห่งสวรรค์และโลกครอบคลุมพื้นที่กว้างและเมื่อหลบได้จะหลบหนีได้อย่างรวดเร็วสูญเสียพลังงานสำรองไปจำนวนมาก หลัวเฟิงก็รู้สึกวิตกกังวลเล็กน้อยเช่นกันพลังงานสำรองดังกล่าวจะต้องถูกดูดซับในทวีปต้นกำเนิดเป็นเวลาหลายร้อยศตวรรษในเมืองอยู่หลานแม้ว่าพลังงานที่นี่จะทรงพลังกว่าแต่ก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากจักรวาลขนาดเล็กใดๆและความเร็วในการดูดซับพลังงานก็ช้าลงเรื่อยๆบางทีความเร็วในการดูดซับอาจเร็วขึ้นได้เมื่อขอบเขตอยู่จุดสูงข้าหนีออกจากวังของท่านได้นะตี้ชิงยิ้มข้าไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งของช่วยชีวิต ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์จิ๋วเหอผู้ที่แข็งแกร่งมักจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่ช่วยชีวิตอย่างมาก โดยเฉพาะผู้คนที่แข็งแกร่งในโลกนับพันล้านที่ไม่มีร่างโคลนพวกเขาไม่สามารถละทิ้งค่าใช้จ่ายในการช่วยชีวิตของพวกเขาได้ สิ่งมีชีวิตที่ช่วยชีวิตเหล่านี้คาดว่าจะหลบหนีออกมาได้ ต่อหน้าการดำรงอยู่ของระดับครึ่งร้อยหอยวน แน่นอนว่าสิ่งที่ถูกที่สุดในการช่วยชีวิตคือคริสตัลหุนหยวนหลายล้านชิ้นซึ่งมีมูลค่าสูงและไม่มีขีดจำกัดสมบัติลับจากธรรมชาติบางอย่าง สมบัติลับที่ช่วยชีวิตได้ซึ่งแลกมาด้วยสมบัติแห่งอวกาศที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นมีค่าอย่างยิ่ง ท่านสูญเสียร่างโคลนและพลังงานสำรองไปมากมายดังนั้นท่านจึงสามารถพิจารณาได้เท่ากับคริสตัลหุ่นหยวนห้าแสนชิ้น ตี้ชิงกล่าวศพหุ่นหยวนหกหัวที่เราเก็บเกี่ยวมาได้ในครั้งนี้มีมูลค่าประมาณ หกจุดห้า ล้านคริสตัลหุ่นหยวนครั้งนี้คาดว่าน่าจะต้องแบ่งเป็นคริสตัลหุ่นหยวน สามจุดห้า ล้านชิ้นส่วนข้าจะถูกแบ่งเป็นคริสตัลฮันหยวน สาม ล้านชิ้นตี้ชิงกล่าวโอเคหลัวเฟิงพยักหน้า ก่อนที่จะรวมทีมพวกเขาจะตั้งกฎเกณฑ์ไว้แล้วของที่ได้จะถูกแบ่งให้เท่าๆกัน เมื่อเกิดวิกฤตขึ้นเพื่อที่จะรักษาทรัพย์สมบัติและหลบหนีฝ่ายที่ประสบความสูญเสียมากกว่าจะใช้ทรัพย์สมบัติที่แบ่งกันนั้นเพื่อชดเชยก่อน หลัวเฟิงสูญเสียพลังงานสำรองของร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบไปหลายร้อยเท่า เขาสามารถฟื้นตัวได้หลังจากฝึกฝนมาหลายร้อยศตวรรษหากตี้ชิงใช้สิ่งของช่วยชีวิตมันจะเป็นคริสตัลหุ่นหยวนสองล้านชิ้น แน่นอนว่าตี้ชิงเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่สามารถช่วยชีวิตได้ ท้ายที่สุดแล้วเขาก็คือสิ่งมีชีวิตในโลกแห่งต้นกำเนิด เขามีเทคนิคร่างโคลนนิ่ง และไม่เต็มใจที่จะจ่ายเงินจำนวนมากสำหรับสิ่งที่ช่วยชีวิตได้ เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ดีถึงเวลาต้องกลับแล้ว ตี้ชิงกล่าว ยิ่งเราสังหารเหยื่อได้มากเท่าไร อุบัติเหตุก็ยิ่งมีโอกาสเกิดขึ้นมากขึ้นเท่านั้น แม้ว่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน ระดับต่ำในช่วงแรกของจักรพรรดิเทพ จะมีสัดส่วนอยู่มาก แต่ถ้าท่านล่าบ่อยขึ้น ท่านก็ยังมีแนวโน้มที่จะพบเจอกับผู้ทรงพลัง ครั้งนี้เขาเป็นเพียงแค่ผู้ถักผู้ทอแห่งความว่างเปล่าในช่วงท้ายของจักรพรรดิเทพ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาพบกับระดับที่สมบูรณ์แบบของจักรพรรดิเทพล่ะ ด้วยสิ่งของช่วยชีวิตของตี้ชิงที่มีมูลค่าเพียงสองล้านคริสตัลหุ่นหยวน ยังคงเป็นเรื่องว่าเขาจะสามารถหลบหนีได้หรือไม่ ถึงเวลาต้องกลับแล้ว หลัวเฟิงพยักหน้า ร่างโคลนของข้าถูกกินไปและพลังของข้าก็ลดลงอย่างมาก ถึงเวลาต้องกลับเมืองอยู่หลานแล้ว แน่นอนว่ามีพลังงานสำรองเพียงพอสำหรับร่างโคลนของเขาในเมืองอยู่หลาน ด้วยคริสตัลหุ่นหยวนมากกว่าสามล้านชิ้น ข้าต้องศึกษาวิธีการแลกเปลี่ยนของบ้านสมบัติ อวกาศอนันต์เมื่อข้ากลับไปในครั้งนี้ หลัวเฟิงคิดว่าเมื่อเขาเชี่ยวชาญ วิถีแห่งการเกิด และความตายอันยิ่งใหญ่ แล้วพื้นที่ ที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็จะได้รับรางวัลที่สูงขึ้น เรือบินสีดำกลับมาอย่างระมัดระวัง ระหว่างทางกลับยิ่งเข้าใกล้เมืองอยู่หลานมากเท่าไหร่ โอกาสที่ผู้ฝึกฝนคนอื่นจะมาปล้นก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น ตี้ชิงมีประสบการณ์เยอะมาก เขาขับเรือบินสีดำและลอยอยู่เป็นวัตถุวงกลมขนาดใหญ่ เมื่อรวมกับดวงตาแห่งความตายของหลัวเฟิงพวกเขาก็หลีกเลี่ยงการถูกปล้นและกลับมายังเมืองอยู่หลานได้สำเร็จ ข้ากลับมาแล้ว เมื่อเรือบินสีดำบินเข้าสู่ประตูเมือง หลัวเฟิงและตี้ชิงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจ